สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ซึ่ง แลมโบอีสานนะครับดรเสกสกล ก็เคยมาหลอกย่าโมนะครับโดยการสาบานว่า จะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต แล้วหลังจากนั้น ก็มาถอนคำสาบาน แล้วก็ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ไม่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์เอาคนที่โกหกหลอกลวง ย่าโม ไปร่วมงานด้วยได้อย่างไรครับอย่างน้อย ลุงตู่ก็น่าจะเกรงใจย่าโมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับในฐานะที่โคราชท่านบอกว่าเป็นบ้านเกิดของท่าน วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องลุงตู่นี่แหละครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อวานนี้ เป็นภาพซึ่งออกไปสู่สายตาชาวโลก ในการที่มีตำรวจหรือทหารหญิงสองคนก็ไม่รู้ครับ เป็นผู้ที่ อารักขาหรือ ดูแลฝูงชน ของทีมงานนายกรัฐมนตรีนะครับ มีภาพในการฉุดกระชากลากถู แล้วก็เอามือไปปิดปาก คุณป้าคนหนึ่ง ซึ่งอายุมากแล้ว คนเดียวครับ แล้วก็มีคนลุมกันเต็มเลย งานนี้ที่เขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ ปิดปากประชาชนปิดปากประชาชนผมก็นึกภาพไม่ออกว่ามันปิดปากประชาชนยังไงวะ ผมก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆผมก็วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดนี้อยู่เป็นเนืองนิดก็ไม่เห็นโดนปิดปากเลย แต่ก็เพิ่งถึงบางอ้อเมื่อคลิปนี้ออกมาครับ มีตำรวจหญิงหรือทหารหญิงไม่รู้เรียกว่าเจ้าหน้าที่หญิงแล้วกันเอามือไปปิดปากคุณป้าครับปิดปากอุดแน่นเลย แล้วเกิดคุณป้าหายใจไม่ออกแล้วเสือกไตหงไตหาไปอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ แล้วก็ลุมกันแล้วก็ เอาร่มบัง บ้าหรือเปล่าช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวไปปิดมิดได้ยังไง ผมก็ไม่เข้าใจตรรกะของเจ้าหน้าที่ ผู้หญิงคนนั้น จริงๆต้องหาชื่อนามสกุลมา แล้วก็ ยกย่องชื่นชม ในการปฏิบัติหน้าที่ ได้ดีมากๆในการปิดปากประชาชน แล้วในวันข้าราชการพลเรือน มีเครื่องบินขับไล่บินผ่าน ในวันข้าราชการพลเรือนก็น่าจะให้ รางวัลข้าราชการดีเด่น แห่งปีกับเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้แล้วก็เพื่อนร่วมงานหลายคน เท่านั้นยังไม่พอครับ คุณป้าท่านนี้ชื่อว่าวันธนา คือผมไม่สนใจหรอกว่าท่านจะเป็นเสื้อแดงท่านจะเป็น สามนิ้วหรือท่านจะเป็นใครมาจากไหนก็ช่าง แต่ท่านโดนฉุดกระชากลากถูแม้ท่านจะเป็นสลิ่ม ก็ตามถ้าไปทำอย่างนี้ เจ้าหน้าที่ไปทำอย่างนี้ ผมก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง แล้วเกิดอะไรขึ้นครับโดนแจ้งความครับสามข้อกล่าวหาครับ หนึ่งไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงาน สองส่งเสียงดังอื้ออึงในที่สาธารณะ และต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน สามข้อหาครับ คุณวันธนานี่ก็คงจะติดคุกติดตารางนะไปส่งเสียงดังอื้ออึง นะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งถ้าเจ้าพนักงานสั่งให้ยืนก็ต้องยืน สั่งให้นอนก็ต้องนอนสั่งให้นั่งก็ต้องนั่งปานนั้นหรือ หรือเจ้าพนักงานนี่ ใหญ่โตครับฟ้าในการจะสั่งพี่น้องประชาชนทำไงก็ได้หรือ แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานทำไมครับ อยู่ๆเอามือมาอุดปากเขา เขาไม่ปัดมือหนีเขาไม่ถีบหน้าให้ ก็บุญแล้วมันไม่ได้เป็นการต่อสู้ครับมันเป็นการป้องกันตัว นะ แล้วปรากฏว่า ต้องประกันตัว หนึ่งหมื่นบาทนะครับ กองทุนราษฎรประสงค์ก็รีบไปเลยแล้วปรากฏว่าคุณป้าวันธนามีอาการบาดเจ็บที่ร่างกายทั้งซีกซ้าย และซีกขวาข้อเท้าอักเสบบวมข้อมืออักเสบและมีรอยข่วนตามร่างกาย หลายจุดครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ปกตินะครับ คนทั่วไปเขาจะเอาวิกฤตเป็นโอกาส ในการปราศัยหาเสียงของคุณธนาธร ของพรรคก้าวไกล ก็มี แบบคุณป้าเนี่ยแหละครับ มายืนเขียนป้ายมาด่า พรรคก้าวไกล ปรากฏว่าคุณช่อ พันนิกา ก็เดินไปหาแล้วก็เอาไมค์ไปจ่อปากแล้วก็ไปพูดจาว่าดีนี่เป็นการเห็นต่างไม่เป็นไรค่ะในระบอบประชาธิปไตยเห็นต่างกันได้แต่ฉันอยากจะรู้ค่ะว่าท่านมีความเห็นอย่างไร คุณช่อก็มาประกอบปากว่าคือมีความเห็นยังไงก็พูดมาได้ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลจะว่าพรรคก้าวไกลล้มเจ้าจะว่าพรรคก้าวไกล ไม่ดียังไงก็ก็พูดมาได้คุณช่อก็เปิดโอกาสให้พูดแต่ปรากฏว่า ผู้หญิงสองคนนั้นมีอายุมากคนมีเด็กคนหนึ่งก็ไม่ได้พูดก็คือ เขาจ้างให้มาถือป้ายครับ เขาไม่ได้มีอุดมการณ์ ที่จะมาเห็นต่าง คือโดนจ้างมา กรณีนี้คนที่จ้างมาควรที่จะออกมาเองนะครับ ควรที่จะออกมาเอง ควรที่ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะอย่างนี้หนึ่งสองสามห้าเพราะมันเห็นต่างได้นั่นคือการใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสครับ คนที่เห็นคลิปนี้ จะชอบพรรคก้าวไกลหรือเกลียด จะชอบคุณช่อหรือเกลียด ก็ได้คะแนนนิยมเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าทำวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ กรณีเดียวกันเมื่อตอนที่คุณยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเพชรบูรณ์ตอนนั้นจะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีกรณีเหมือนคุณป้าวันธนาเนี่ยครับ มาประท้วงมาไม่เห็นด้วย กับพรรคเพื่อไทย นายกยิ่งลักษณ์ให้รถจอดครับและท่านก็ลง ไปพูดคุยกับคนที่เห็นต่าง ไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรคะ บอกได้นะคะ การเห็นต่างก็ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนทุกครั้งทุกคนมันก็มีเห็นต่างก็ บอกมานะครับถ้าไม่บอกมานะคะถ้าไม่ชอบไม่อะไรเดี๋ยวดิฉันก็จะไปปรับปรุงอะไร นี่คือการทำวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อเหตุเกิดการแบบนี้ขึ้น กับทำวิกฤต ให้เป็นโคตรวิกฤต กับทำให้เสียโอกาส ในการจะทำให้วิกฤตเป็นโอกาส ออกมาว่าไงครับออกมาเห็นด้วยกับเจ้าหน้าที่ คนมาหาเยอะแยะ เป็นร้อยเป็นพันที่เขามาชื่นชมมีคนสามคน เท่านั้นที่มาต่อต้านอย่าไปสนใจมัน มันทำผิดนะสิ มันทำผิดกฎหมายสิเจ้าหน้าที่เขาเลยทำไปตามหน้าที่ ไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์ ผมใช้คำว่าไม่อยากใช้คำว่าโง่นะใช้คำว่าไม่ฉลาด ไม่รู้เท่าทัน คิดดูสิคนที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์คนที่ต่อต้านพรรครวมไทยสร้างชาติ ใช้คนแค่สองคนเองนะครับ คนหนึ่งคุณป้าวัฒนาเนี่ยมาโวยวายมาด่าทอ เพื่อยุยงให้เจ้าหน้าที่ จัดการ แล้วก็ได้ผลครับ ได้ผล ภาพออกมานั่น คนที่เสียหายคือพลเอกประยุทธ์ พรรคที่เสียหายคือพรรครวมไทยสร้างชาติ เครื่องบินบินกันว่อนเลยครับไม่รู้ว่า ไปทำอะไรกัน นะครับเหมือนอยู่ในสงครามเลยทีเดียว นะครับ นะ เดี๋ยวรอเครื่องบินผ่านไปก่อน ดูในหนังนะถ้าเป็นสมัยสงครามโลกนะต้องรีบหนีไปอยู่อุโมงค์นะ เรียบร้อย แทนที่ จะออกมาด่านะ บอกให้เป็นอย่างนั้นเหรอถามนักข่าวนักข่าวเหตุการณ์มันเป็นยังไงผมยังไม่เห็นเลย มีการนี่ครับไปหลุดฉุดกระชากลากถูอะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูคลิปหน่อยมีคลิปให้ผมดูไหม อาจจะมีคลิปให้ผมดูโอ้อย่างนี้มันไม่ได้นะมันทำเกินกว่าเหตุนะเดี๋ยวผมจะบอก จะไปว่ากล่าวตักเตือน เจ้าหน้าที่กลุ่มพวกนี้ว่าอย่าทำอย่างนี้มันไม่โอเค ใครเขาจะด่าใครเขาจะว่าอะไรก็ปล่อยเขา เพียงแต่กันอย่าให้มาลงถนนเท่านั้นเองโอเค นี่ครับคือการใช้วิกฤตเป็นโอกาสครับ ไม่ใช่ไปส่งเสริมไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้ทำอย่างนี้ การไปครั้งนี้โอเคไปตรวจราชการในฐานะนายกรัฐมนตรี เฮ้ยมันบินไม่หยุดเลยนะเครื่องบินเนี่ย รู้ว่าผมจะมาไลฟ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เมื่อทำแบบนี้ก็เป็นการเข้าทาง ต่อไปคือพลเอกประยุทธ์มาราชการ มาตรวจราชการแต่พรรคนี้ตรวจราชการทุกวัน เป็นนายกมาแปดปีไม่เคยตรวจราชการถี่ยิบแบบนี้เลยมันเป็นการเอาเปรียบผู้ต่อสู้เอาเปรียบคู่แข่งหรือเปล่า ผมว่านะ ผมขอเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ ว่า ถ้าใกล้การเลือกตั้งใกล้ที่จะยุบสภาใกล้ที่รัฐ รัฐบาลจะหมดเวลาหมดวาระ สามเดือน ห้ามเดินทางไปตรวจราชการ เพื่อ เป็นความยุติธรรมในการหาเสียง ใครเขาอ้างไปตรวจราชการไปตรวจราชการ น้ำมันหลวง รถหลวง ได้เบี้ยเลี้ยง เจ้าหน้าที่หลวง แล้ว ได้คะแนนเสียงด้วย จริงๆนานๆครั้งก็จะโอเคนี่มันถี่ถี่เกินไปจนคือน่าเกลียดน่าชัง น่าเกลียดน่าชังจริงๆแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกบ่อยๆบ่อยๆตอนนี้นะครับกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มคนที่เกลียดพลเอกประยุทธ์คราวนี้แหละครับ ไปที่ไหนจะมีเจอเหตุการณ์อย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่า ได้ผลเนี่ย ไม่ต้องใช้คนเป็นพันเป็นหมื่นเดินขบวนประท้วงเลย ไม่เลยใช้คนแค่สองคนอีกคนก็ชูสามนิ้วชูสามนิ้วผิดกฎหมายด้วยเหรอพลเอกประยุทธ์บอกเป็นไงนิ้วขาดเดียวเฮ้ย ท่านแบบตลกหรือเปล่าว่าเขาชูสามนิ้วนิ้วเขาไม่ได้ขาดครับ ไม่ได้เป็นเรื่องโจ๊กนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องซีเรียสครับ มันเป็นสัญลักษณ์ ในการชูสามนิ้วครับและไม่ได้ผิดกฎหมายด้วย ถ้าเป็นชูอย่างนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายแต่เป็นเป็นการให้ของลับ แต่ถ้าชูสามนิ้วมันไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็นับวันก็ยิ่งแพ้ภัยตัวเองเข้าไปทุกวันทุกวันการที่จะเป็นนักการเมืองมันต้องมีสายเลือดต้องมีจิตใจเป็นนักการเมืองครับ คนที่เป็นเผด็จการมาก่อนเป็นทหารมาก่อนแล้วจะไปอยู่ในแวดวงการเมืองถ้ายังทำใจไม่ได้นะครับ ผม จะบอกให้เพื่อความสบายใจของพลเอกประยุทธ์ เลิกเล่นการเมืองเถอะ เชื่อผม หรือไม่ก็ไปศึกษา จากลุงป้อม ตอนนี้ลุงป้อมได้คะแนนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคุณป้อมลุงป้อมก็เป็นไง ลุงป้อมเขา เขารู้ไง นั่นแหละครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการคือพลเอกประยุทธ์ออกมาขอโทษครับ ออกมาขอโทษคุณป้าวันธนา ว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ นะ แล้ว ตำรวจ ส่งฟ้องอัยการอัยการก็ควรจะยกคำร้องครับ เชื่อผม ไม่ต้องไปถึงศาลเลย นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ถ้าท่านเข้ามาดูในช่องกริชโพสต์ชาแนลก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและเข้าไป สนับสนุนช่อง ช่องใหม่ของผมครับปรัชญาของกริชชาแนลเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วย แล้วผมก็มีกล้วยตากมาขายนะครับอันนี้เป็นกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับที่พิษณุโลกห้าซองสองร้อยบาทส่วนสินค้าอื่นนะครับท่านเข้าไปดูในเพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้ง จะบูชาพระนางพญาสยามก็ร้อยเก้าสิบเก้าหรือจะร่วมกันสร้างฉัตรก็ ทำบุญแล้วแต่ศรัทธาฉัตรเพื่อมาคุมพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แล้วถ้าจะสนับสนุนช่องก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นที่จอของท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผมไม่กล้าพูดอะไร ที่ โป้ปดมดทิศในดินแดนแห่งนี้ในแผ่นดิน ของ ย่าโม วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน